มาส่องความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณณเวลานี้ตอนนี้นะเพื่อเป็นการตั้งชื่อหัวข้อคลิปด้วยนะ ขอให้คุณนะคะตั้งจิตคิดถึงหน้าเขาแล้วก็นึกถึงชื่อเขาได้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูความคิดความรู้สึกนะที่เขามีต่อคุณณเวลานี้ตอนนี้นะขณะที่คุณดูคลิปนี้อยู่คนคนนั้นเขามีความคิดและความรู้สึกอย่างไรกับคุณ เป็นพลังงานของนะคะฉันเฝ้ามองคุณอยู่จากที่ไกลๆค่ะเขาคนนั้นเป็นใครนะคะหัวข้อในวันนี้ก็คือคนคนนั้นนะคะคนที่คุณคิดถึงและเฝ้าถึงหรือคนที่คุณอาจจะไม่รู้ได้ว่าเขาเป็นใครก็ได้ถ้าคุณยังไม่นึกถึงใครนะคะแต่ถ้าคุณมีคนในใจอยู่แล้วเขาอยากจะบอกคุณว่าฉันเฝ้ามองคุณอยู่ณที่ไกลๆนะคะคนที่เขาเฝ้ามองคุณอยู่นะตอนนี้เวลานี้นะเขาเฝ้ามองคุณเพื่ออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เพราะอะไรเขาคนนั้นยังเฝ้ามองคุณอยู่นะคะแปลว่าคุณกับเขาอาจจะ ห่างเหินกันนะคะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ได้เพราะในจากหน้าไพ่นะคะ Unlock Your Heart Message บอกว่าเขาเฝ้ามองคุณอยู่ที่ไกลๆนั้นก็แปลว่าคุณกับเขานะคะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะตอนนี้เวลานี้นั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลอะไรนะคะคุณอาจจะจากกันด้วยการงานนะคะอาชีพการงานหรือจากกันด้วยความไม่เข้าใจหรือปัญหาใดๆนะคะหรืออาจจะเป็นปัญหารักสามเศร้ามือที่สามใดๆเดี๋ยวเรามาใช้ที่ไพ่สำรับนี้นะคะในการตรวจดูกันได้เลยนะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอ้โห Lady Love Tarot ของแม่หมอตุ๊กนะคะหรือคุณจะเรียกว่าแม่หมอโอ้โหเลดี้ก็ได้พลังงานวันนี้เป็นพลังงานโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมด้วยนะคะใช้ฟังเพื่อความบันเทิงได้ฟังเพื่อเป็น guideline ฟังเพื่อเป็นแนวทางแต่ใช้ในการตัดสินใจใดๆไม่ได้นะคะเพราะไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณคนเดียวนะ พลังงานของเขาคนนั้นเป็นอย่างไรแม่หมอขอดูนิดนึงนะคะ พลังงานของ Four of Wands ค่ะ คุณกับเขาอาจจะเคยเป็นครอบครัวกันแล้วนะคะอาจจะเคยมีลูกเคยแต่งงานกันเคยสร้างบ้านสร้างอนาคตด้วยกันแล้วก็ได้หรือคุณกับเขานะคะคบกันคุยกันและพูดถึงอนาคตการสร้างบ้านนะคะการอยู่ด้วยกันคุณอาจจะอยู่ด้วยกันแล้วนะยัง แต่ยังไม่มีการแต่งงานก็ได้ เคยพูดถึงเรื่องการแต่งงานการสร้างอนาคตการอยู่ด้วยกันคนคนนี้นะคะเป็นคนที่คุณรักมาก นะ รักมากอะถึงขั้นวางแผนแต่งงานนะคะ พลังงานของ Knight of Pentacles ค่ะตอนนี้เวลานี้เขาคนนี้เป็นพ่อไม้แม่ไม้ได้นะคะ ไพ่ใบแรกเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะอันนี้เป็นชาวธาตุดินกันพฤษภมังกร ตอนนี้เวลานี้เขาโดดเดี่ยวแล้วนะเขาเป็นโสดแล้วนะนะคะคนคนนั้นอาจจะเป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้อยู่ตอนนี้เวลานี้ก็ได้นะพลังงานของคนที่อยู่คนเดียวค่ะ Two of Wands พลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาคนนั้นเฝ้ามองคุณอย่างไกลๆจริงๆนะเขาเฝ้ามองคุณไม่หยุดเลยอะนะเขายังเก็บคุณเอาไว้และก็ยังเฝ้ามองคุณอยู่ ที่ไกลๆจริงๆแปลว่าคุณกับเขานะไม่ได้อยู่ด้วยกันและคุณกับเขาก็มีประเด็นกันนั่นเอง เป็นพลังงานของ Temperance ค่ะ ชาวลัคนาราศีนะคะธนู เขาต้องการย้ายกลับมาอยู่ใกล้คุณเขาต้องการนะคะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์กับคุณและเขาถ้าความสัมพันธ์ของคุณมันอยู่ในความสัมพันธ์เลิกลาห่างเหินนะคะไม่มีความสัมพันธ์ไม่มีชื่อเรียกในความสัมพันธ์คนคนนี้นะคะต้องการวนกลับมาในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งนะ อาจจะมีการ เขาอยากอยู่ใกล้คุณอะอาจจะอยากมาอยู่ใกล้ที่ทำงานอาจมาอยู่ใกล้บ้านคุณที่อยู่ของคุณก็ได้นะพลังงานของ Five of Wands ค่ะพลังงานของนะคะคนที่มีความสับสนวุ่นวายคนที่เคยมีประเด็นคนที่เคยมีปัญหาถ้าคุณไม่เคยมีประเด็นเกี่ยวกับความรักสามเศร้านะก็เป็นประเด็นแห่งการพูดคุยไม่เข้าใจกันนะคะการทะเลาะกันแล้วทำให้คุณกับเขาห่างเหินกันก็ได้ก่อนจากกันอาจจะมีปากเสียงขั้นรุนแรงนะคะหรือมีเรื่องหนักมากๆที่คุณกับเขาไม่เข้าใจกันค่ะคนคนนี้เขาอยากกลับมานะคะเขาเฝ้ามองเขาหาวิธีที่จะเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณนะ นะคะเขาเข้ามาเพื่อที่จะสะสางเรื่องต่างๆที่คุณกับเขานะคะเคยมีปัญหาเคยมีประเด็นกันนั่นเองนะนี่คือพลังงานของเขานะคะตัวตนของเขา แล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวตนของคุณนะคะถ้าตรงเรามาดูนะคะความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณณเวลานี้ตอนนี้ว่าทำไมนะเขาถึงเฝ้ามองคุณอยู่ตลอดเวลานะคะเฝ้ามองคุณอยู่อย่างไกลๆนั่นเองนะ พลังงานของคุณคือ Devil ค่ะคนมีเสน่ห์ ชาวลัคนาราศีมังกรคนที่เกิดวันพุธกลางคืนก็ได้ช่วงนี้เวลานี้คุณมีเสน่ห์มากๆนะคุณมีแรงดึงดูดมากๆค่ะ ที่ผ่านมานะคะ คุณอะผ่านอะไรมาเยอะนะผ่านวิบากกันผ่านวิบากกรรมผ่านความเจ็บปวดเหมือนคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองมาใหม่อ่ะคุณหลุดพ้นจากวิบากกรรมหลุดพ้นจากความเจ็บปวดแล้วคุณกลับมาฮิวตัวเองดูแลตัวเองได้นะเป็นคนที่พราวเสน่ห์มากๆช่วงนี้เวลานี้นะเสน่ห์กายเสน่ห์ใจค่อนข้างจะร้อนแรงด้วยนะ เป็นพลังงานของนะคะ Ten of Pentacles ค่ะเป็นคนที่มีความมั่นคงชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงมากในตัวตนตอนนี้เวลานี้ฐานะนะคะหน้าที่ทางการงานการเงินก็ดีด้วยนะ ครอบครัวดีนะคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงอะระดับหนึ่งเลยแล้วก็เป็นคนที่เจ้าเสน่ห์ด้วยช่วงนี้เวลานี้นะคะอาจจะมีนี่แหละ รักใหม่เข้ามาคนที่อยากจะมานะคะแจกขนมจีบให้กับคุณและรักเก่าที่เขาเฝ้ามองคุณอยู่ในที่ไกลๆอยู่เสมอเขาไม่อยากสูญเสียคนที่เพียบพร้อมอย่างคุณไปนะคะพลังงานของ Ten of Pentacles เนี่ยคือคนที่เพียบพร้อมมากๆนะทางด้านการงานการเงินเป็นคนที่สมบูรณ์แบบในระดับหนึ่งเลยนะคะ พลังงานของ Two of Cups ค่ะ คุณเป็นคนที่แบบว่าจิตใจดีอะนะ เป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนรักใครแล้วรักจริงนะ เปิดใจรักคนยาก แต่ถ้ารักใครแล้วนี่ทุ่มให้หมดใจนะคะ ไม่เคย มาคิดในเรื่องการเสียเปรียบได้เปรียบใดๆอะคุณทุ่มให้เขาอะนะคะ ดูแลเขาเป็นอย่างดีเลยนะ พลังงานของสองถ้วยอะอันนี้พลังงานของสองถ้วยเนี้ยอาจจะบ่งบอกถึงนะ คุณอาจจะเป็น แอล จี บี ที ก็ได้นะ อืม แอล จี บี ที คิว ก็ได้นะคะ บ่งบอกถึงคุณกำลังดิวกับชาวต่างชาติ ต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรมด้วยก็ได้นะ จากพลังงานหน้าไพ่ขึ้นมา เป็นพลังงานของคนที่มอบความรักให้กับคนที่คุณรักแบบหมดใจมากๆนะคะ ไม่เผื่อใจเจ็บเลย อืม คุณเป็นคนเปิดใจยาก แต่ถ้าได้ลองรักใครแล้วรักจริง แล้วก็รักฝังใจด้วย เป็นคนที่ลืมยากมากๆ เวลาคุณรักใครคุณฝันถึงอนาคตฝันถึงครอบครัว ถ้าคุณรักนี่คุณลุ่มหลงมากนะ ไม่มองไม่หมอมองว่า เวลาคุณเปิดใจแล้วคุณรู้ตัวว่ารักอะคุณค่อนข้างที่จะอะไรล่ะ จมปักกับความรักอะให้หมดใจเวลาทุกข์มันก็ทุกข์มาก เวลาให้มันให้หมดนะคะ รักรักยาก ลืมก็ลืมยากอีกอย่างเงี้ยนะ ต่อให้เขาทำให้คุณเจ็บปวดมากขนาดไหนอ่ะ คุณก็เป็นคนที่ลืมยากนะ ลืมในเรื่องความรักประมาณเนี้ย รักแล้วมันรักเลยอ่ะ มันมันเปลี่ยนใจไม่ได้ Page of Wands ค่ะ พลังงานของคุณก็สืบส่องคนเก่าอยู่เหมือนกันนะ คนที่เขาสืบส่องคุณนะ อาจจะเป็นคนที่เคยมีประเด็นคนที่ห่างเหินกันไปแล้ว ไม่ว่าจะเลิกลาหรือแค่นะคะ จบความสัมพันธ์แบบ ต่างคนต่างเงียบก็ได้นะ คุณก็ยังรอเขาอยู่เนาะ ตัวคุณเองก็อาจจะสืบเสาะนะคะ อาจจะสืบเสาะทางด้านโซเชียลของเขาไหมนะคะ แต่ใดๆอ่ะ คุณไม่ค่อยแสดงออกนะคะ ไม่วิ่งตามไม่ไขว่คว้าแน่นอน มันเป็นการส่องอาจจะแบบอยากรู้บ้างนะคะ ไม่อยากส่องโซเชียลก็มาส่องที่แม่หมอนี่แหละ ประมาณนี้นะ นะคะ เป็นพลังงานของนะคะ Eight of Pentacles ค่ะ เป็นคนที่เก่งในเรื่องการทำงานนะ เป็นคนที่ทำอะไรแล้ว คุณเป็นคนที่ทุ่มเทที่แม่หมอบอกทำงานทุ่มเทนะคะ เรียนทุ่มเท รักก็ทุ่มเท เป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับชีวิตอะไม่ว่าจะทำอะไรคุณจริงจังอะคุณไม่ค่อยเล่นๆนะคะ ความรักเอ่ยจริงจัง การงานเอ่ยจริงจังนะคะ การเรียนคุณก็จริงจังอยู่เสมอ คุณทุ่มเท คุณทุ่มเท คุณให้หมดใจ เนี่ยอาจจะเป็นเหตุผลที่นะคะ เวลาลืมคุณลืมละ ลืมยากมากๆ เวลารักอะคุณรักค่อนข้างลุ่มหลงหัวปักหัวปั๊มแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ติดแฟนอะนะ ติดแฟนหนักมาก ติดคนรักหนักมากนี้ก็ได้นะ พอเวลามันเจ็บหรือว่ามันผิดหวังอะ คุณก็ค่อนข้างที่จะลืมยากด้วยประมาณนี้นะ นี่คือพลังงานของคุณนะ พลังงานของคุณและเขาตรงไหมคะนะ ถ้าตรงเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ แล้วเราก็ไปดูนะคะ สถานการณ์ความเป็นอยู่เป็นไปของเขา แล้วก็มาดูว่านะเขาจะ take action อย่างไรกับคุณนั่นเองนะ ความรู้สึกนึกคิดที่เขามีต่อคุณณเวลานี้ตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะ เป็นพลังงานของ Three of Wands ค่ะ พลังงานของคนที่หันหลังให้กันแล้วอะอืมนะต่างคนต่างไป แต่คนคนนี้เขาก็ยังถือคุณเอาไว้เห็นไหมต่อให้หันหลังต่อให้ทำเหมือนไม่สนใจนะคะเขาอาจจะอยู่ไกลจากคุณมากจริงๆอะนะตามพลังงานหัวข้อนะเขาบอกว่าฉันเฝ้ามองคุณจากที่ไกลๆก็มันก็จริงอะเห็นไหมเขาถือคุณไว้เขายังยืนเขายังเฝ้ามองคุณอยู่ ไม่ว่าตอนนี้คุณกับเขามันจะเงียบมันจะนิ่งมันจะดูห่างไกลกันมากขนาดไหน คนคนนี้เขาไม่เคยลืมคุณเลยเขามีการสืบเสาะสืบส่องเรื่องของคุณอยู่เสมอ อย่างน้อยก็ในโลกสื่อโซเชียลออนไลน์นะ หรือถ้าเขารู้จักบ้านรู้จักที่ทำงาน รู้จักที่อาศัยของคุณคนคนนี้นะ แอบไปดูหน้าคอนโดคุณก็ได้นะ เออนะ แอบไปดูหน้าบ้าน แอบไปดูหน้าออฟฟิศคุณก็ได้ เป็นพลังงานของคนที่ส่องมองจริงนะ ส่องมองจากที่ไกลๆและจากพลังงานหน้าไพ่นะคะ เขาส่องคุณอยู่จากที่ไกลๆจริงๆนะ ยังถือเห็นไหมถือเรือเอาไว้เหมือนเตรียมความพร้อมอะในการส่องอะนะเขาหาจังหวะหาเวลาในการเข้าหาคุณด้วยนะอืมเขายังไม่ล้มเลิกในการที่อยากจะติดต่อกับคุณนะ Queen of Cup ค่ะเขาบอกว่าตอนที่คุณมีเขาเขาและคุณมีกันและกันนะคุณเป็นคนที่ดูอบอุ่นมากๆนะคะคุณเป็นคนที่เขาอกเข้าใจเขาเป็นคนที่ใจดีมากๆคุณดั่งเป็นคุณเป็นดั่งพ่อพระแม่พระสำหรับความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะสายตาที่เขามองคุณมันมีแต่ความอบอุ่นนะ คุณอาจจะเป็นคนที่นะคะเขาอกเข้าใจเขาที่สุดละ ในความรู้สึกเขาจนทำให้เขาอะนะคะรู้สึกว่าลืมเลือนคุณไม่ได้ คุณเป็นคนใจดี เขาถามว่าเขายังเป็นห่วงคุณไหมจากหน้าไพ่เนี่ยเขาก็ยังเป็นห่วงคุณนะยังมีความอะไรอาวรณ์ต่อคุณอยู่นั่นแหละ มันมันเป็นการที่แบบเศร้าใจอะมันมีความเศร้าใจปนกับความ คิดถึง นะคะมันเป็นอารมณ์ที่มากมายมากๆอะมันเป็นอารมณ์เหมือนสายน้ำอะนะคะมันมีขึ้นขึ้นลงลงนะแต่ใดๆเลยนะในความคิดความรู้สึกในทุกการเฝ้ามองของเขาที่มองมาที่คุณนะคะ ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่เคยโพสต์รูปไม่เคยโพสต์อะไรเลยนะ เขาอาจจะดูรูปจากโซเชียลของคุณนั่นแหละนะคะจากรูปประจำตัวของคุณนั่นแหละถ้าคุณปิดกั้นเขานะต่อยเขาทำ account ปลอมมาเขาก็ไม่รู้กิจวัตรประจำวันคุณแต่คนคนนี้แค่ได้เห็นรูปโปรไฟล์เก่าๆของคุณนะรูปโปรไฟล์ที่คุณตั้งเอาไว้อะ เขาแอบยิ้มนะเขามีความสุขอะ ที่ได้เห็นรูปไม่รู้ บางคนนะ save รูปคุณลงมือถือแต่บางคนเหมือนไม่สามารถ save รูปคุณได้อะต้องเข้ามาในโปรไฟล์ของคุณเพื่อดูรูปคุณเสมออะทุกครั้งที่คุณมีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะคะหรือเขาอาจจะมองโพสต์คุณไม่ได้อืมนะคะพลังงานเขาอาจจะมองโพสต์คุณไม่ได้เขาไม่อาจจะไม่เห็นโพสต์คุณเขาอาจจะปิดกั้นหรือถ้าบางคนเปิดโพสต์สาธารณะเขาก็เห็นเขาชื่นใจมากนะ รู้สึกชื่นใจอะที่เห็นหน้าคุณนะยิ่งคุณโพสต์รูปใหม่ๆหรือเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่ๆคนคนนี้ เขาชอบนะเขาแอบส่องเขาจินตนาการถึงคุณด้วยนะในวันที่เขามีคุณนั่นแหละ เป็นพลังงานของนะ Knight of Swords ค่ะ เครียดวิตกกังวลแล้วก็คิดมากนะ อาการที่เขาเป็นอยู่นะตอนนี้เวลานี้เวลาที่เขาส่องคุณนะนะ คนคนนี้มักจะส่องคุณในเวลากลางค่ำกลางคืนค่ะ ส่องหนักมากคุณดูนะ <coughs> นะคะรูปตาเต็มตัวเลยนะ คนคนนี้เขาส่องคุณในทุก เขานึกถึงในเรื่องกายภาพของคุณด้วยนะ รูปลักษณ์รูปกายของคุณ คนคนนี้ค่อนข้างลุ่มหลงในกายภาพของคุณมากนะ ถ้าคุณเคยมีเรื่อง สิบแปด บวกด้วยกัน คนคนนี้ลุ่มหลงคุณมากเลยนะคะ หลงในเรื่อง sex appeal หลงในรูปลักษณ์รูปกายของคุณนั่นเองนะ โดยเฉพาะกลางคืนเขาจะคิดถึงคุณนะ แล้วนอนไม่หลับแล้วส่องคุณ ไม่ว่าคุณจะโพสรูปอะไรอะโพสรูปธรรมดาธรรมดาไป แต่คนคนนี้คิดลึกนะ คิดไปถึงกายภาพของคุณเลย คิดไปถึงเนื้อหนังมังสาของคุณ คิดไปถึงรูปร่างรูปลักษณ์รูปกายของคุณ อยากสัมผัส อยากสัมผัสนะ อยากกอด ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นอกจากกอดตัวเองไปก่อนนะ เออนะคะ เขาก็มอง <coughs> เขาส่องคุณนะคะ อยากกอด อยากอยู่ใกล้ คิดถึงรูปลักษณ์รูปกาย คิดถึงนะคะ กายภาพของคุณนั่นเอง ตอนช่วงนี้กายภาพของคุณที่แม่หมอบอกเนาะ มันขึ้น Devil อะมันดูมีเสน่ห์มากๆอะมันดูน่าลุ่มหลงน่าหลงไหล คุณอาจจะดูแลตัวเองดีมากๆนะ ตอนนี้เวลาเนี้ย การดูแลตัวเองดีของคุณนะคะ คุณ เหมือนคุณกลับมารักตัวเอง แล้วคุณให้คุณค่ากับตัวเอง ไม่ว่าคุณจะแสดงออกมาแบบไหนอ่ะ มันช่างดูดีมากๆ มันดูสดชื่น การที่เขามองคุณอ่ะ แม่หมอบอกมันมีหลายอารมณ์มากๆ มันมีทั้งความเครียด มีทั้งความกังวล มีทั้งความสดชื่น พอมองไปมากๆแล้วมันมันมันบ่งบอกถึงความลุ่มหลงด้วยอะ ลุ่มหลงนะคะ ถ้าคุณมีในเรื่องที่แม่หมอบอกนะ มีสัมพันธ์กันเรื่อง สิบแปด บวก แล้วเขาคิดถึงเรื่องนั้นกับคุณมากๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันสร้างความเครียดค่ะ วิตกกังวลนอนไม่หลับนะ เขาค่อนข้างที่จะสั่งส่องคุณหนักมากๆ โดยเฉพาะช่วงกลางคืนค่ะ สืบเนื่องจากความคิดถึงนอนไม่หลับนะ คนคนนี้ฝันร้ายนะ ฝันร้ายแล้วตื่นสะดุ้งขึ้นมาคิดถึงคุณต้องต้องดูรูปคุณก่อนนอนประมาณนี้ ถ้าวันไหนไม่ได้ดูรูปคุณหรือไม่ได้คิดถึงคุณไม่ได้ส่องคุณฝันร้ายค่ะนะ ประมาณนั้นเลย พลังงานของ <coughs> Wheel of Fortune นะคะ อาจจะเป็นคนที่เกิดวันพฤหัสได้นะ เมื่อกี้ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะไพ่ไพ่ดาบขึ้นนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นคนที่เกิดวันพฤหัส เขาอยากหมุนเวียนนะ อยากหมุนโชคชะตาให้คุณกับเขาว่ากลับมามีความสัมพันธ์นะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะนึกถึงในเรื่องความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับคุณมากๆนะ อืม เขาอยากมีความสัมพันธ์อยากรื้อฟื้นความหลังนะ หลงในรูปลักษณ์รูปกายของคุณนั่นแหละ ทำให้เขาอยากหมุนเวียนหมุนวนกลับมา การส่องการมองครั้งนี้แม่หมอมองว่าเขาหาโอกาสนะที่จะเข้าหาคุณ หาวิธีที่จะเข้าหาคุณ หาเวลา หาเวลา แล้วก็หาในเรื่องของการเข้าหา หาเหตุผลในการเข้าหาคุณ เขาอยากให้โชคชะตาหมุนเวียน คนคนนี้จะเปลี่ยนโชคชะตาของเขาอะให้กลับมามีบทบาทในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าคุณจะต้องการเขาหรือไม่นะคะ คนคนนี้เขาต้องการที่จะกลับมา พลังงานของ Seven of Pentacles ค่ะ คนคนนี้เฝ้ารอจังหวะและเวลานะคะเฝ้ารอจังหวะเวลาที่เหมาะสม ชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกร ถ้าคุณมีประเด็นกันหนักอ่ะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะมีความรอบคอบมากๆนะ เขาเฝ้ามองและรอค่ะ การนิ่งถ้าเขานิ่งแล้วเขาเงียบแล้วคุณไม่รู้ข่าวข่าวเขาเลยแล้วเหมือนเขาหายไปแล้วอะแล้วคุณนะคะ คิดว่าคนคนนี้หายไปจากชีวิตของคุณแล้วจริงๆเลยหนึ่งเลยนะคะ เขายังไม่หาย ในความนิ่งของเขามันมีแผนการค่ะ เออนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกมีความคิดถึงมากๆ เขาเฝ้ามองคุณจากที่ไกลๆจริงๆนะ แล้วละสายตาไม่ได้ การเฝ้ามองของเขาอะตอนแรกๆอาจจะแค่เฝ้ามองอยากรู้ความเป็นไปของคุณ แต่เฝ้ามองแล้วมันรู้สึกว่ามันคิดถึงมันรัก โดยเฉพาะรูปลักษณ์รูปกายของคุณมันน่าพิศวาสนะ ทำให้เขาพิศวาสมากๆกันเนาะ คนเขาหาวิธีในการเข้าหาคุณนะคะ เขารอจังหวะเวลา เหมือนเขาลงมือทำอะไรไปแล้วบางอย่างด้วยนะเพื่อที่จะเข้ามาหาคุณนี่แหละ อืมนะคะ เขารอเวลาที่เหมาะสมนะคะ ในสิ่งที่เขาจะเข้ามาหาคุณเนี่ย อืม เดี๋ยวดูพลังงานไพ่ใบต่อไป เป็นพลังงานของจัสติกค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ คนคนนี้เหมือนมีความยุติธรรมอะไรบางอย่างให้กับคุณด้วยนะ เขาอาจจะเป็นคนที่ <coughs> ไปสะสางตัวเองในเรื่องปัญหา ในเรื่องประเด็นหรือมีคดีความอะไรอยู่ด้วยก็ได้นะ ถ้าเขาจัดการปัญหาของเขาเสร็จนะคะ มีคดีความหมายถึงการหย่าร้างได้นะ มันมันมันเป็นปัญหาที่เรื้อรังและยาวนานมากๆปัญหาของเขาอะเหมือนเขาเพิ่งจัดจัดการปัญหาอะไรของเขาเสร็จ เขาอาจจะมาหาคุณนะคะ ภายในเดือนตุลาก็ได้นะ อืมนะคะ เร็วที่สุดก็คือ เจ็ดวัน เจ็ดสัปดาห์ เจ็ดเดือนนะ หรือเดือนตุลาที่หมอมองเห็นนะ เขาอยากพูดคุยอะเขาอยากกลับมาเพื่อให้ความยุติธรรมอะไรกับคุณบางอย่าง เขาเป็นผู้รับจากคุณมากเกินไปหรือเปล่า ในระหว่างที่คุณกับเขาเคยมีความสัมพันธ์กันนะ คนคนนี้อยากกลับมาตอบแทนอะไรบางอย่างให้กับคุณด้วยนะ เป็นพลังงานของ Five of Swords ค่ะ คนคนนี้เคยหักหลังคุณเคยโกหกคุณค่ะ เคยทำเรื่องทรยศที่ใหญ่กับคุณมากๆเลยแหละ นี่แหละเป็นสิ่งที่เขาจะกลับมานะคะ เหมือนกลับมา อืม ยอมรับผิด เออนะคะ มันขึ้นกับไพ่ จัสติกเนาะ มาเพื่อยอมรับผิด นะคะ มาเพื่อให้คุณลงโทษเขาอะเออ นะ มาเพื่อเคลียร์ปัญหา ปัญหาที่เขาเคยสร้างไว้ให้คุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน หรือเรื่องธุรกิจการงานอะไร หรือเรื่องอะไรเขาเคยหักหลังคุณน่ะ แล้วเขาหายไปโดยการที่เขาไม่เคยเคลียร์ใจกับคุณ หรือณวันนั้นคุณกับเขามีปากเสียงกันรุนแรงมากๆอะนะ แล้วเขาไม่อยากพูดไม่อยากคุย เขาปิดตัวออกไปเลย มีการบล็อกมีการอะไรกันอะอาจจะเป็นเขาบล็อกคุณก็ได้นะเขาทำทุกอย่างอะเพื่อเขารอเวลาที่เหมาะสมค่ะ รออารมณ์ รอให้อารมณ์ของคุณกับเขามันสงบก่อน เมื่อคุณกับเขาอะนะคะ อารมณ์มันเสถียรแล้วอะนะ อารมณ์ต่างคนต่างสงบแล้ว เขาก็จะกลับเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณนี่แหละ เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่เสมอ แต่ที่เขาเงียบไปอ่ะเขาบอกว่าถ้าเข้ามาในระหว่างที่อารมณ์คุณร้อนแรงอ่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนนะ แล้วคุณเองก็เป็นคนที่เออนะคะ ไม่ไหวอ่ะ มันร้อนกลับด้วยก็ได้นะ เหมือนกันการหายไปของเขาในครั้งเนี้ยนะคะ หายไปเพื่อสงบสติอารมณ์แต่เขาไม่ได้หายเงียบอย่างที่คุณคิดนะ เขายังแอบส่องแอบมองคุณเขายังมีคุณอยู่เหมือนทุกการกระทำของคุณมันยังอยู่ในสายตาของเขาอยู่เสมอ เหมือนเขาเป็นเงาตามตัวคุณน่ะเหมือนเขาส่องในทุกอย่างคุณไปไหน คุณไปทานอะไรคุณไปกับใครคนคนนี้สืบเสาะเรื่องของคุณมากๆเลยนะ เรื่องทุกอย่างที่เขาเคยทำกับคุณที่เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะคะ หรือคุณเคย ขอคำอธิบายขอเหตุผลแล้วคนคนนี้ไม่เคยให้คุณเลย ตอนนี้เวลาเนี้ยเหมือนเขากลับมาเพื่อที่จะอธิบายตัวเองเพื่อจะเคลียร์ตัวเองให้คุณได้ฟังด้วยนะ เป็นพลังงานของ Ten of Cups ค่ะ เป็นพลังงานของความรัก เขาค่อนข้างรักคุณรู้ใจตัวเองมากๆ คนคนนี้จะกลับมานะคะเคลียร์ใจกับคุณเพื่ออะไร เพื่ออยากกลับมาเป็นครอบครัว อยากกลับมาเป็นคนรักกับคุณอีกครั้งหนึ่ง คุณกับเขาอาจจะเคยมีลูกด้วยกันนะคะ มีครอบครัวด้วยกันก็ได้นะ หรือคุณอาจจะพูดถึงเรื่องการมีครอบครัวนะคะ การสร้างครอบครัว การมีลูก การอยู่ด้วยกันมาละ เขาจะกลับมาสานฝันที่เคยเป็น หรือที่คุณกับเขาเคยพูดกันนะ เขาอยากจะกลับมาเพื่อสานฝันนั้นให้มันเป็นจริงค่ะนะ การที่เขาเฝ้ามองคุณเขาไม่ได้นิ่งเฉยในการเฝ้ามองไปวันๆนะ เขาเฝ้ามองเขาหลงไหลนะคะ แล้วก็อยากเข้าหา อยากสร้างอนาคต อยากมีคุณนะคะร่วมเดินทางไป คนคนนี้นะคะ เขาก็ยังอยากกลับมาสร้างอนาคต อยากสร้างครอบครัว อยากมีอนาคตนะคะ ร่วมกันกับคุณ อยากมีคุณไปกับเขาอะ เขาถึงกลับมาเคลียร์ใจ ถ้าเขาเคยทำอะไรที่ผิดต่อคุณคนนี้จะกลับมาสะสางนะคะ กลับมายอมรับผิดกับคุณด้วยนะ พลังงานไพ่ใบต่อไปค่ะ เป็นพลังงานของ Two of Cups ค่ะ ความรักแหละนะคะ รักเอยเตยหอมรักมาก รักมากนะ คนคนนี้เขารักคุณนะ เป็นพลังงานของเนื้อคู่ เห็นไหม อืม นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นเนื้อคู่กันนะ เขาเชื่ออย่างนั้น เขาเชื่อว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขา เขาเชื่อว่าคุณเป็นคนที่เขาตามหา การส่องมองคุณจากที่ไกลๆอ่ะ มันเหมือนกันเว้นระยะห่าง เมื่อเว้นระยะห่างอ่ะ มันทำให้เขารู้ใจตัวเองมากขึ้น รู้ว่าคุณเป็นคนที่เขารัก นะ รู้ว่าคุณเป็นคนที่เขาอยากจะสร้างครอบครัว อยากจะมีอนาคตที่ร่วมเดินไปด้วยกันน่ะ เขาเห็นถึงความสำคัญของคุณนะคะ ในวันที่เขาอยู่ไกลคุณ ความนิ่ง ความเงียบ ความห่างไกล ความห่างเหิน ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่คุณไม่เคยละสาย แต่เขาไม่เคยละสายตาจากคุณ คุณไม่เคยหลบสายตาจากเขาได้อะ เขาส่งมองกับคุณในทุกๆทาง ไม่ว่าจะเป็นในด้านครอบครัวของคุณ ในเพื่อนของคุณด้วยนะ สืบเสาะ สืบส่องนะ อืม นี่แหละ เพราะคนคนเนี้ย รู้ใจตัวเองค่ะ คุณคือครอบครัว คุณคือความรัก คุณคือรักแท้ คุณคือรักที่เขาต้องการตามหาและรอคอยนั่นแหละ และในระหว่างที่คุณกับเขาห่างกันนะถามว่าเขามีคนอื่นไหมนะคะจากพลังงานหน้าไพ่แม่หมอก็บอกว่าเขาอาจจะมีนะ ก็อาจจะลองไปเริ่มต้นกับคนใหม่นะคะหรือลองสานสัมพันธ์กับคนอื่น ในระหว่างนั้นน่ะก็เหมือนเขาให้โอกาสตัวเองและให้โอกาสคุณด้วยอะนะคะให้โอกาสคุณได้เรียนรู้ กับคนอื่น หรือเขาเองก็อยากไปเรียนรู้กับคนอื่น การยิ่งเขาอะไปมีคนอื่น มันทำให้เขารู้ใจตัวเองมากขึ้นอะว่าไม่มีใครแทนที่คุณได้เลยอะ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนั้นมันคือความรักอะนะคะแต่สิ่งที่เขา ไปเจอมามันอาจจะไม่ใช่ความรักก็ได้ เหมือนคนคนนี้รู้ใจในเมื่อวันที่เขาไปพิสูจน์อะไรบางอย่างอะเหมือนเขาไปพิสูจน์ตัวเองอะไปพิสูจน์ความรู้สึกตัวเองอะไรบางอย่างก่อนน่ะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างลึกลับนะ อืมเป็นคนที่ค่อนข้าง ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึก พูดก็พูดไม่หมดมีเงื่อนงำเยอะ นะคนเป็นคนที่อธิบายอะไรเขาเป็นคนที่จะพูดจะอธิบายอะไรอ่ะมันยากเป็นคนที่พูดให้คุณเข้าใจยากเขาเป็นคนที่สื่อสารกับคุณในเรื่องความลึกซึ้งหรือเรื่องที่มันอ่อนหวานอ่อนไหวเขาค่อนข้างที่จะนะ สื่อสารยากอะสื่อสารไม่ค่อยถูกแต่ในเรื่องเวลาทะเลาะกันนี่เก่งนะปากเก่งประมาณนี้เลยปากแจ๋วเวลาทะเลาะกันนะพูดให้คุณเสียใจเจ็บใจได้แต่เวลาพูดให้คุณซึ้งหรือให้คุณรู้สึกดีคนคนนี้นะคะค่อนข้างทำไม่ได้เลยนะการที่เขาจากไปหรือการที่เขาเงียบไปเหมือนเขาไปพัฒนาในเรื่องคำพูดนี่แหละนะคะ เหมือนเขาอยากให้คุณรู้สึกดีในทุกคำพูดของเขาถ้าเขาเคยใช้คำพูดทำลายคุณนะคนคนนี้เขาเหมือนเขาไปปรับพลังงานปรับเปลี่ยนนะทัศนคติคำพูดการกลับมาครั้งนี้ก็อาจจะมีคำพูดที่มันรู้สึกว่าเออคุณรู้สึกว่าคุณฟังได้บ้างอะเมื่อก่อนคุณอาจจะแบบเออคำพูดคนคนนี้ฟังไม่ได้เลยไม่ลื่นหูเลยประมาณเนี้ยนะ เป็นพลังงานของนะคะ Knight of Pentacles ค่ะถ้าตอนนี้คุณโสดนะเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าเป็นนะคนที่แบบว่าแม่ไม้พ่อไม้มหาเสน่ห์มากๆเลยนะโสดสวยนะคะหล่อรวยมากประมาณเนี้ยคุณมีเสน่ห์มากๆนะคะเขามีความต้องการคุณ ต้องการให้คุณกลับไปเป็นที่รักของเขาต้องการให้คุณนะคะเป็น คนรักของเขานั่นเองนะพลังงานนะการ take action เป็นอย่างไร Temperance ค่ะเขาอาจจะนะคะมีการ มีการเปลี่ยนเปลี่ยนงานมาทำงานใกล้คุณหรือเซอร์ไพรส์คุณด้วยกันนะกลับมาทำงานบริษัทเดียวกับคุณก็ได้นะ ย้ายบ้านมาอยู่ใกล้คุณค่ะ นะบ้านตรงข้ามซอยเดียวกันหมู่บ้านเดียวกันนะหมู่บ้านข้างเคียงนี้ก็ได้นะเขาจะมาอยู่ใกล้คุณให้มากที่สุดนะคนคนนี้เขาต้องการอยู่ใกล้คุณให้มากที่สุดเลยนะ ค่อนข้างที่จะ อ่ะเดี๋ยวแม่หมอขอเปิดไพ่เพิ่มอีกใบหนึ่งก่อนนะเพื่อขยายไพ่ใบนี้นะคะ Eight of Cups ค่ะมาตามหาหัวใจนั่นเองแปลเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนะไพ่ความรักมันขึ้นมาถึงสามใบอะไพ่รักแท้ไพ่ความรักนะคะไพ่มอบความรักไพ่ขอโอกาสนะคะไพ่แห่งความจริงใจไพ่แห่งความจริงจังมันเกิดขึ้นนะคะในความรู้สึกของเขา เขาไม่นิ่งเฉยแล้วค่ะนะต่อให้เขาเงียบไปหรือใดๆเขาจะมีการ take action มาหาคุณในเร็ววันนี้แหละนะ ถ้าคุณดูไพ่วันนี้นะอาจจะประมาณสักเดือนตุลาคมหรือนะคะเกี่ยวข้องกับเอ่อเลขเจ็ดอะประมาณเจ็ดแปดวันนะคะประมาณเนี้ยเดือนเจ็ดอีกเจ็ดเดือนนานไปไหมนะถ้าคุณเป็นเนื้อคู่กันอะนะบางที จักรวาลก็ผลักคุณผลักคุณทั้งสองออกอะเพื่อให้ไปเจอบททดสอบต่างคนต่างไปเจอแล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ แล้วกลับมารักกันใหม่รักในข้อบกพร่องกันได้หรือว่านะปัญหาที่คุณมีอยู่อ่ะมันสามารถพูดคุยกันได้เหมือนทำให้คุณเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอ่ะกลับมาเจอกันในวันที่ต่างคุณนะคะคุณและเขาเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นในเวลาที่เหมาะสมมากกว่านี้ก็ได้นะคะความรักของคุณต่อจากนี้ถ้าคุณได้กลับมาอยู่ด้วยกันต่อจากนี้เป็นต้นไปมันจะเป็นความรักที่เข้มแข็งมากนะจะไม่มีใครมาทำร้ายทำลายความรักของคุณกับเขาได้เลยเพราะอะไรที่มันเคยมีปัญหากันอ่ะมันเป็นบททดสอบแห่งชีวิตเมื่อคุณเคลียร์ได้เขาเคลียร์ตัวเองได้คุณเคลียร์ตัวเองได้คุณกลับมาปรับความเข้าใจแล้วมันหาจุดกึ่งกลางกันได้ด้วยนะครั้งนี้เวลาเนี้ยเพราะพลังงานคุณก็รอคุณก็รอเขาคุณก็เฝ้ามองเขาส่วนพลังงานเขานั้นนะคะก็เฝ้ามองคุณอยู่ในที่ไกลๆถ้าถามว่าระดับความเฝ้ามองของคุณและเขาใครเยอะกว่ากันระดับของเขาเยอะกว่าคุณอย่างแน่นอนค่ะเขาจะกลับมาเนี่ยนะคะเพื่อขอโอกาสนะขอความรักกลับมาด้วยใจที่รักจริงอ่ะเออนะคะ พลังงานของ Devil ค่ะความลุ่มหลงเขาลุ่มหลงในรูปลักษณ์รูปกายของคุณมากๆเลยนะพลังงานของนะคะ Ten of Pentacles อยากเป็นครอบครัวนะอยากสร้างครอบครัวกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะและพลังงานของ Justice ค่ะคนตื่นรู้รู้ได้นะคนที่เขารู้ใจตัวเองเขาจะกลับมาเพื่อตามหาหัวใจเขาจะฟังเสียงหัวใจตัวเองนะคะตอนนี้เวลานี้เขาได้ฟังเสียงหัวใจของเขาอย่างชัดเจนแล้ว ว่าคนที่เขารักนั้นก็คือคุณนะ การที่เขาเฝ้ามองคุณอยู่ที่ไกลๆนั้นผลที่เขาได้คำตอบก็คือนะเขารู้ใจตัวเองเขารู้แล้วว่าเขารักคุณเขารู้แล้วว่าเขาต้องการคุณและคนคนนี้จะกลับมาวิ่งตามความรักและหัวใจของเขานั่นก็คือคุณนะคะ ถ้าคุณชอบพลังงานดีๆนะคะที่แม่หมออ่านหน้าไพ่ให้คุณในวันนี้นะคะ ก็จ่ายค่าครูนะแล้วรับพลังงานนี้ไปได้เลยด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะถ้าจะพิมพ์พลังงานนะคะพิมพ์คอมเมนต์ขอให้พิมพ์แค่คำว่านะคะน้อมรับพลังงานเท่านั้นไม่ต้องสาธยายอะไรมากมายมากกว่านี้นะคะเดี๋ยวมันจะไปสร้างพลังงานลบให้กับคนที่เขานะคะมีความทุกข์ในเรื่องความรักอยู่นะเออนะคะบางคนคอมเมนต์ปากแซ่บมากนะคะแม่หมอไม่ไม่ตกใจเลยอะที่คุณจะถูกทิ้งถูกเทอะนะคะด่าเขาแซ่บซะขนาดนั้นนะคะมือนะ พิจารณาตนด้วยนะสำหรับคนที่ถูกนะคะคนที่ปากแซบแล้วถูกเทอะฮะมันก็เป็นเรื่องที่ปกติมากๆเลยแต่พลังงานวันนี้นะเป็นพลังงานของคนที่เข้าใจกันนะคะคุณจะมีการได้เคลียร์ใจกัน ได้เป็นรักแท้กันและกันอีกครั้งหนึ่งนะพลังงานวันนี้สดใสนะคะต่างจากทุกๆวันมากๆไม่รู้ว่าเป็นพลังงานของใครถ้าคุณรู้สึกว่าเป็นพลังงานของคุณก็รับไปได้เลยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย